สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า ช่วงเช้ากับวันจันทร์ที่สดใสนะคะ คุณลูกค้าค่ะรายการแรกช่วงเช้าๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปเลยนะ คุณลูกค้า รีวายค่ะ กางเกงยีนรีวายคุณผู้หญิงค่ะ คุณลูกค้าค่ะกางเกงยีนรีวายคุณผู้หญิง ตัวนี้คือบอกเลยขายดีมาก แล้วเรา packing มา 45 กิโลนะ คุณลูกค้าค่ะ 45 กิโลนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถามว่าเคยมีตัวอย่างไหมอันนี้ น่าจะครั้งสองครั้งเนาะ แต่ว่าส่วนมากลูกค้าก็ซื้อไปเลยนะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่นะ ตัดเลยค่ะแพรค่ะอ่ะสวัสดีคุณลูกค้า7ที่นั่งช่วงเช้าๆนะจ๊ะ ใครใครเข้ามาขอให้รวยขอให้รวยเด้อคุณพี่เด้อ มาเลย มาเลย เอ้าทำไมวันนี้เป็นพุงใหญ่ๆจังคะนะเมื่อวานนี้สงสัยกินเยอะ
กินไม่ชวนเพื่อน
เอากินไม่ชวนเพื่อน ก็ไม่เท่าไหร่นะหนุ่มจีนหม้อหนึ่งอะแพร ตีน2 โลอะตีนไก่2 โลอะแพร เสียใจแล้ว
ไม่ชวน
อุ้ยก็ชวนไม่ได้ตีนไก่2 โลอะเมื่อวานที่ขนมจีนสังเกตตาบวมมาเลย แต่เขาเขียนมาอันนี้นะ100 ตัวนะ100อันนี้นะ ใช่ไหม100 ปอนด์เนาะอ่ะคุณลูกค้าคะ45 กิโลนะคะสำหรับหมวดนี้เป็นกางเกงยีนรีวายคุณผู้หญิงนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีทรงคุณผู้ชายหรือเปล่านะสามารถสวมใส่ด้วยกันได้หรือเปล่านะ คุณลูกค้าคะเอาง่ายๆรีวายทุกตัวจริง คุณลูกค้าคะตากล้องเข้ามาใกล้ๆมาดูป้ายให้พี่นิดนึงก่อน รีวายทุกตัวนะแม่ไม่ต้องลุ้นนะ สวัสดีคุณลูกค้าห้าท่านช่วงเช้าจ้ารีวายทุกตัว รีวายทุกตัว ตัวนี้เป็นงานผู้หญิง เดี๋ยวเรามาดูทรงกันว่าจะเป็นกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ทรงตรง ขาเดรฟ ขาม้าขากระดิ่งนะคุณลูกค้าขาน่าจะค้ามาหมดเลย แต่ว่าบางตัวนะแอลอาจจะไม่ได้โชว์ป้ายทุกตัว แต่ว่าก็เป็นรีวายค่ะคุณลูกค้าขารีวายทุกตัว เดี๋ยวเรามาดูกันรีวายโอ้โห501มาด้วยอ่ะตากล้องดูตากล้อง501อ่ะมี501ปนมาด้วยอ่ะคุณลูกค้าขา501ปนมาด้วยอ่ะสวยๆกันเลย สวัสดีคุณลูกค้า8ที่นั่ง คุณลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยไปจ้าตากล้องค่ะ ถอยหลังสัก59ค่ะตากล้องค่ะ ถอยไปเลย สวัสดีคุณลูกค้า9ที่นั่งรีวายโอ้โห สวยเลยอ่ะตัวแรกค่ะคุณลูกค้าขาสียีนดำสวยๆแบบนี้เลย ส่วนมากนะคะถ้าเป็นงานรีวายค่ะ ตัวนี้จะคะรุ่นสวัสดีคุณลูกค้า10ที่นั่งคะรุ่นค่ะคุณลูกค้าขาแล้วก็เป็นซิปแบบนี้เป็นกระดุมติดด้านหน้า สีดำด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้จะเป็นยีน skinny แบบนิดนึงขาค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเดรฟแต่ว่าเดรฟไม่จ๋านะสำหรับตัวนี้นะเดรฟพอดีเดรฟพองาม ไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะที่สีดำเหมือนเดิมนะ ตัวนี้จะเป็นรีวาย511ค่ะรีวาย511คุณลูกค้าสวยมากอะ ดูค่ะ ป้ายรีวายขออนุญาต test ซิปนะ คุณลูกค้าขา test ซิปนิดนึง แล้วก็เป็นซิปแล้วก็เป็นกระดุมด้านหน้าแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นทรงขากระบอกทรงตรงนะ คุณลูกค้าขาสวยๆกันเลยนะคะ ไปต่อเห็น 501 แวบๆนะ อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดอู้ตัวนี้คุณผู้ชายใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขออนุญาตดูไซส์ ไซส์ตัวนี้ไซส์ 28 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์ 28 นะคะ กับรีวายนะ เดี๋ยวขออนุญาต test ซิปนะ แล้วก็เป็นกระดุม ตัวนี้จะยีนแบบหนาขึ้นมานิดนึงนะ แต่ไม่ได้หนามากนะ คุณลูกค้า บางตัวคุณผู้ชายอยากใส่ก็ใส่ได้ อุ้ยไม่ได้บอกราคาเลย ราคาค่ะ ราคา 7,500 บาทค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลค่ะ จำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ 60ไหมคะ 50-60 ชิ้น 50-60 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ ลูกค้าจ๋าประมาณการ 120 บาทนะคะ 125 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นสียีนฟอก สียีนฟอกนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ ไปเลย ไปเลยค่ะ สวยเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ทรงกระบอกตรงนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ นี่ทรงกระบอกตรงนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นรีวายทุกตัวนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีเป็นแบรนด์อื่นหรือเปล่านะคะ สนใจกระสอบนี้ก็ CF ได้เลย 7,500 บาท รูปทรงได้สไตล์ได้ราคาได้คุ้มมากแม่ๆรีวาย 7,500 บาทเท่านั้นนะ กระสอบนี้นะ สนใจต้องรีบ F แล้วค่ะ ซื้อ 3 กระสอบก็ได้ค่ะ ได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาท ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วย ตัวนี้จะไซส์ S นิดนึงค่ะรีวาย515 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะไซส์ S สีแต่ว่าสีเข้มๆนะ สีเข้มมาก คุณลูกค้าไปต่อที่ขาอาจจะประมาณ 4 ส่วนนะสำหรับตัวนี้ 4 ส่วนค่ะ นี่สีเข้มๆมาอีกสักหนึ่งตัวค่ะ คุณลูกค้าขาสีเข้มๆมาอีกสักหนึ่งตัว ไซส์ตัวนี้จะอยู่น่าจะประมาณ 28 ค่ะ คุณลูกค้าขาไซส์ตัวนี้ 28 แต่ว่าสีเข้มมาก รีวายทั้งหมดเลยจ้า คุณลูกค้าขารีวายทั้งหมดเลย ยิ่งเก่ายิ่งเก่ายิ่งเก่ายิ่งสวย ตัวนี้เป็นรีวาย501 ค่ะ เป็นกระดุมด้านหน้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะรีวาย501 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้คุณลูกค้ามีป้ายตรงนี้ด้วยรีวาย501 แต่แท้ไม่แท้ไม่การันตีนะ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะ ไปต่อขอคุณไซส์เล็กนิดนึง ตัวนี้จะไซส์ S นิดนึงค่ะ คุณลูกค้าค่ะไซส์ S นิดนึงนะคะรีวาย502 ค่ะ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะรีวาย511 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะไซส์ประมาณ 27 นะ20W 27 แล้วก็ L 32 คุณลูกค้าค่ะตัวนี้ค่ะ สวยเลย ได้เลยอ่ะ คุ้มมากคุณลูกค้า F ได้ F กันเลยแม่ๆท่านไหนที่ขายแฟชั่นคุณผู้หญิงอยู่แล้วเอารหัสนี้ไปคะได้เลยแล้วยิ่งเป็นรีวายล้วนคุณลูกค้าค่ะยิ่งเก่ายิ่งเก่านะสามารถทำราคาได้เลยนะคะต่อยอดได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาสวยเลยก็ว่าได้ ไปต่อที่สียีนฟอกนิดนึงน้ำมาช้ามี501ด้วย
จริงเหรอ
มี501ด้วยไปแล้ว501ไปแล้วนะไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะขอไซส์ใหญ่นิดนึงนะตัวนี้ไซส์ใหญ่นิดนึงนะขออนุญาตดูไซส์ด้านอันนี้32ค่ะคุณลูกค้าอุ้ยแต่ว่าทำไมไซส์32เป็นเหมือนใหญ่ๆเนาะ ไซส์32แต่ว่าเป็นเหมือนใหญ่
น่าเดี๋ยวเอาสายวัดอีกทีนึงก็ได้
เนาะเดี๋ยว
ค่ะ มีแก้ไขจำนวนตัว
ค่ะ
เป็น 80 ถึง 100 ตัวต้นทุนจะอยู่
เอาใหม่
75
อ๋อเอาใหม่นะคุณลูกค้าค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะตอนนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ราคา 7,500 บาทจำนวนชิ้นประมาณการ 80 ถึง 100 ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัวค่ะคุณลูกค้าค่ะเท่าไหร่นะคะแพร
75 บาท
75 บาท คุณลูกค้าค่ะ75 บาทเราหยิบขึ้นมารีวาย75รีวาย75รีวาย75โอ้โห สีเข้มๆค่ะลูกค้าค่ะ75 บาท สียีนดำสียีนแบล็ค550รีวาย550
ป้ายติดมาเลย
โอ้ป้ายห้อยแต่อุ้ยทำไมตาดีจังพี่
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มากคุณลูกค้าดูค่ะรีวาย550ค่ะมีป้ายห้อยมือหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ75 บาทรีวาย75 บาททุกตัวนะแม่นะแต่ว่าอันนี้เราเป็นเพียงประมาณการนะจ๊ะไปต่อที่สีดำค่ะ โอ้โหเนื้อผ้าส่วนมากก็จะเป็นเนื้อยีนธรรมดานะคุณลูกค้าค่ะแต่จะเป็นเนื้อยีนทั่วๆไปนะคะแล้วก็อาจจะมีเป็น skinny มาบ้างเรื่องทรงขาเหมือนที่แอลแจ้งขาม้าขากระดิ่งนะทรงตรงค่ะคุณลูกค้าขามาหมดขาดงขาเดรฟมาหมดนะไซส์เอาขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์28 32 34นะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นงานรวมข้อดีของงานรวมไซส์รวมทรงรวมสไตล์รวมแบรนด์รวมคุณลูกค้าค่ะแต่ว่าหลักๆจะเป็นรีวายทุกกระตัวตอนนี้ยังไม่มีรีวายยังไม่มีแบรนด์อื่นปนนะแม่ๆนะจะเป็นรีวายอยู่นะคะป้าดงามแพงเบอร์เนี่ยค่ะถ้าเอาไปรีดนะเอาไปซักนะต้นทุน75 บาทนะ ขายเท่าไหร่ดีคะ
รีวายอยู่ไหนใช่
399ได้ปะ
300
399 600 400โอ้โหตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่มาเลยจ้ะแม่525ขออนุญาตดูไซส์นิดนึง โอ้ตัวนี้ไม่มีไซส์บอกค่ะน้ำต้องเอาใส่ไปวัดเนาะ
ใช่
อันนี้ใหญ่นิดนึงอ่ะน้ำเกือบใส่ได้อ่ะ L ใส่ได้น้ำใส่ได้อ่ะคุณลูกค้าแต่ตัวนี้ไซส์ใหญ่นิดนึงโอ้ใหญ่ๆก็มานะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่ารหัสนี้ของเขาค่ะใส่นั่นเอง3กระสอบค่ะได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกด้วยค่ะแม่ๆค่ะสิทธิสมาชิกของเราเยอะมากนะสามารถซื้อโปรราคาพิเศษแต่ละเดือนได้ด้วยน้ำจ๋าเข้ามาหาพี่นิดนึงพี่จะโชว์ป้ายให้คุณลูกค้าดูนิดนึงเหมือนที่เอาแจ้งรีวายทุกตัวค่ะไม่ได้โชว์ป้ายให้ดูแบบจ้องในกล้องทุกตัวแต่ก็เป็นรีวายค่ะแม่ รีวายจริงๆค่ะ แล้วยิ่งเป็นรีวายผู้หญิงนะคุณลูกค้า ใส่แล้วเท่ใส่แล้วทนคุณลูกค้าค่ะระยะการใช้งานนี่ยิ่งเก่ายิ่งเก่าแน่นอนนะคะคุณลูกค้าแล้วเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์บ้านเรารู้จักตั้งแต่สมัยไหนเกิดมาก็รู้จักเลยเนาะ
ใช่
เอาจริงๆนะเกิดมารู้จักแบรนด์รีวายเลยนะแม่แบรนด์อื่นไม่เท่าไหร่นะน้ำแต่ว่าพี่ว่าแบรนด์รีวายทุกคนรู้จัก
บ้านเราเนาะ
บ้านเราคือ
รีวายก็ยืนหนึ่ง
รีวายต้องเป็นอันดับหนึ่งอะแม่ยิ่งบริษัทบ้าของเรานะรีวายจะมีทั้งหญิงและชายจะแยกประเภทแต่ตัวนี้แอบว่าราคาคุ้ม 7,500 บาทฟังไม่ผิดรีวายอะไรโอ้โหทำไมคุ้มแท้ต้นทุนคือคุ้มมาเลยค่ะตัวนี้จะเป็นรีวาย519ค่ะคุณลูกค้าค่ะรุ่น519นะสีออกจะเป็นแบบสียีนฟอกนิดหน่อยนะคะไปต่อที่สีดำค่ะคุณลูกค้าขาสีดำรีวาย511แล้วส่วนมากเขาจะมีป้ายแบบนี้ค่ะนะ ป้ายห้อยมาแบบนี้เลยอ่ะคุณลูกค้าท่านไหนที่เอานะว่าคุ้มเอาไปขึ้นไม้แขวนนิดนึงค่ะแม่ใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ลำลองแล้วนะที่เราแบบมีได้ใส่รีวายแล้วคือเท่คือเก๋าอ่ะแล้วบางท่านจะพับขาขึ้นมาใช่ไหมคะพับขาขึ้นมาเท่ๆหน่อยนิดนึงอ่ะคุณลูกค้าอ่ะสวยๆค่ะตัวนี้จะเป็นประมาณขา3ส่วนนิดนึงนะคะขอเป็นเนื้อผ้าหนาขึ้นมานิดนึงค่ะเป็นทรงขาม้าขากระดิ่งค่ะด้านหลังเป็นแฟชั่นค่ะเป็นกระเป๋าแล้วก็ติดกระดุมสวยๆแบบนี้มีมาค่ะแม่โอ้โห
ใช่
ไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ไซส์ประมาณ ถ้าประมาณไซส์ M ค่ะคุณลูกค้าค่ะประมาณไซส์ M นะคะแฟชั่นด้านหลังนะคะแต่ว่าก็คอนเซ็ปต์เดิมนะแม่นะเป็นรีวายสีม่วงสีม่วงสีสวยป้ายรีวายด้านหลังตรงนี้คือใหญ่มากค่ะคุณลูกค้าขาใหญ่ๆมาเลยนะป้ายคือใหญ่มีทั้งถ้าเป็นเรื่องป้ายมีทั้งเล็กและใหญ่นะคุณลูกค้าขาปะปนกันไปนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่รุ่นของเขาเนาะอ่ะตัวนี้เป็นรีวาย607ค่ะป้ายใหญ่มากใหม่ยังแทบจะไม่มีตัวเสียเลยอะ แต่ว่าอันนี้แอลก็ดูผ่านๆนะคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าเอาไปลุ้นเองก็เอากระสอบใหม่ไปเปิดเองลุ้นเองก็ได้แต่ถ้าถูกใจกระสอบนี้ก็สามารถ CF ได้เลยค่ะหรือคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะสามารถติดต่อหรือติดตาม บริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางค่ะไลน์ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ Facebook ก็ได้ค่ะหน้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะโทรสอบถามก็ดีนะคะหรือจะเป็นช่องทาง TikTok และก็ Instagram นั่นเองนะคะอยากได้ด่วนได้เร็วได้ไวแอลแนะนำให้โทรนะคะป้าคืองามแท้
สวย
นอกสวยเนาะยังเก่ายังงามอ่ะคุณลูกค้ายิ่งเก่ายิ่งได้ยิ่งเก่ายิ่งเลิศดูค่ะ อันนี้คือยับอยู่ในกล้องยับไหมคะ
บางคนเอาไปตั้งแบบให้มันเฟดอะ
เออได้เนาะ
ใส่แบบไม่ซักอะ
แต่ว่าส่วนมากนะถ้าเป็นกางเกงยีนรีวายนะเขาบอกว่าบางท่านนะเดือนหนึ่งยังไม่ซักก็มีอ่ะใส่แล้วใส่อีกอ่ะคุณลูกค้า
ใช่เขาชอบลายขึ้นไง
เนาะสวยเลยอ่ะอ่ะสีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะสีดำก็มีแต่กระสอบนี้ที่เจอก็จะเป็นสีดำสีขาวสีฟ้านะคะที่เป็นสีอย่างอื่นนะณตอนนี้โอ้โหสวยเนาะยับยับคุณลูกค้าถ้าเอาไปรีดนะน่าจะใหม่จะเงาขึ้นมาดูป้ายใหญ่มากคุณลูกค้าค่ะรีวายตัวนี้ใหญ่มากคุณลูกค้าค่ะ8ท่านนะตอนนี้สนใจแอลแนะนำให้ CF เลยค่ะอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ไม่รู้จะขายอะไรเอางานแบรนด์แบรนด์ดีแบรนด์ดังตัวนี้ไปขายได้เลยอะแม่ดูค่ะไซส์ที่ใส่ได้เลยค่ะนะ ความยาวพอดีเป๊ะเลย ความยาวเอวได้หมดเลย แล้วใส่รีวายอ่ะแม่ โอ้โห ใส่กับเสื้อ crop ได้ปะอยากโชว์ป้ายรีวาย <laughs> เพราะว่าเราได้ใส่รีวายนะ แล้วรีวายกระสอบนี้นะ ต้นทุนประมาณการ 75 บาท สีดำจ้า สียีนฟอกจ้า โอ้โห รัวรัวจริงค่ะ ไซส์ใหญ่ๆนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะยืดได้อีกนิดนึง โอ้โห skinny ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้า skinny ค่ะ ยืดได้เลยคุณลูกค้าค่ะสีสวยกันเลย แล้วก็เป็นซิปเป็นตะขอนะ ขออนุญาต test ซิป โอ้โห ตัวนี้ skinny ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยืดได้นิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ ไปต่อขอที่เป็นสีออกเทาๆบ้างค่ะ โทนสีประมาณนี้ก็มาเป็นขาม้าขากระดิ่งค่ะ ขอเป็นแต่งขาดแฟชั่นนิดนึงค่ะ อันนี้ 509 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่งขาดนิดนึงนะ เป็นแฟชั่นแต่งขาดนะสำหรับตัวนี้ และก็ 503 ค่ะ ตัวนี้เป็นของ 503 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 503 นะคะ เอาทุกตัวนะ คุณลูกค้า ลูกค้าที่ดูไลฟ์สดนะตอนนี้ ถ้าตัดสินใจยังไม่ถูกว่าจะ F ไม่ F นะ แอลแนะนำนะแม่นะ ดูให้จบก่อนก็ได้ สามารถ CF ใต้คอมเมนต์นี้ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะอู้ตัวนี้คืองามแท้รีวาย216 ค่ะ 216 มีทุกรุ่นจริงๆนะ ตอนนี้ไล่รุ่นไม่ถูกแล้วว่ามีรุ่นอะไรบ้าง โอ้โห สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ดูค่ะ สวยๆกันเลย ไปต่อกันรัวๆนะ อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะคะ คุณลูกค้า7ท่านค่ะ ดูค่ะ สวยเลยอะทรงได้ ด้านหน้า ด้านหลัง แต่หลักๆที่เจอนะ จะเป็นเนื้อยีนทั่วๆไปค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าจะมีเป็น skinny นะ ประปนมาบ้าง ขาม้าขากระดิ่งค่ะ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นทรงขาตรงค่ะ โอ้โห ตัวนี้สวยค่ะ แล้วป้ายรีวายของเขานะ เท่มาก เล็กๆน้อยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ น้ำขาซูมมาที่กระสอบให้พี่นิดนึง มาดูป้ายอีกรอบ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าจะหมดแล้วขอดูป้ายอีกทีหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวก็จะเป็นรีวายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 906อุ้ยเกือบเป็นกลับไปกลับมาดิรีวายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีน้ำตาลนะ รีวายค่ะ รีวายทุกตัวนะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่ใช่ว่าหยิบแค่แบรนด์รีวายให้ดูนะ แต่ว่ากระสอบนี้ของเขาเป็นแบรนด์รีวายทุกตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะดูค่ะ รีวายทุกตัวจริงๆค่ะ วันนี้นะเดี๋ยวใจดีนะคะ รีวิวให้คุณลูกค้าดูทุกตัว ไม่มีหยิบออกแน่นอน ไม่มีสลับชิ้นแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโดนตัดป้ายออกไหมคะ น่าจะมีแบบโดนตัดป้ายออกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าอ่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตผ่านเร็วๆนิดนึง สีเข้มๆค่ะ สียีนฟอกค่ะ สียีนฟอกค่ะ สีดำค่ะ น้ำตาลค่ะ โอ้โห ตัวนี้สวยมากอะแต่เล็กนิดนึงอะ แต่ว่าไม่เล็กหรอก เรามันสะอาดตัวใหญ่ใช่ไหมคะนะ พูดไปพูดมา
ถ้าน้ำเป็นคนรีวิวเนี่ยตัวนี้เหลือประมาณไซส์ SS นะ
เนาะ ดี
แค่นี้จริงไซส์ M ใส่ได้นะ
เนาะน้ำเนาะก็บางตัวพี่ก็พอดีนะ อย่างเงี้ยพอได้เนาะคุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าพี่ชอบได้ทุกทรงขานะ ขาม้าก็ได้ ขาเดรฟก็ได้ ขากระดิ่งก็ได้ แต่ถ้าสะบัดสะบัดเนี้ย รูปทรงเขาจะสวย ดูค่ะแม่ โอ้โห ชอบตรงที่ขาไซส์อ่ะ มีทุกไซส์อ่ะ โอ้โห511เหมือนผู้ชายมาก ตัวนี้เหมือนผู้ชายมากคุณลูกค้าค่ะไซส์ประมาณ 28 นะคะสำหรับตัวนี้ โอ้โหรีวายจริงยังไม่มีแบรนด์อื่นปนนะคะลูกค้า ยังไม่ได้แบบหลุดออกจากรีวายอยู่นะรีวายจริงรีวายจังนะคะ ตัวนี้เป็นงานรวมได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกา แต่ว่าล็อต SP ของเราจะมีแยกประเภทด้วยนะ คุณลูกค้าขาอยากได้ญี่ปุ่นล้วนก็มีอยากได้อเมริกาล้วนก็มีแต่ว่าเรื่อง made in เราไม่ได้การันตี ฐานผลิตทั่วโลกนะแม่นะ เน้นย้ำนิดนึงนะคะสำหรับตัวงานรวม อันนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องโซนนะ ญี่ปุ่นมาเยอะอเมริกามาเยอะ อันนี้เราก็ไม่ได้การันตีนะคะ คุณลูกค้าขาเน้นย้ำนะจ๊ะเรื่อง made in ก็ไม่ได้การันตีเนาะ
ใช่ค่ะ
USA หรือว่าจะเป็นญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นยังไงฐานผลิตเหมือนที่เราแจ้งนะคะ โอ้โห สียีนฟอก ไซส์โอเคมาก บางทีไซส์เนี่ยเขาตัดออกอะคุณลูกค้าดูยากนิดนึงสำหรับเรื่องไซส์แต่พี่ก็ได้อีกแล้วนะน้ำเนี่ยสวยเนาะมีลูกเล่นนิดนึงแต่ถ้ารีดนะ ใหม่มากแม่ๆแล้วก็ประมาณ2เดือนนะไม่ต้องซักเลยตัวนี้เป็นรีวาย906 ค่ะ นี่ป้ายรีวายสวยๆค่ะ <coughs> อ้าวแล้วก็เป็นแบบยีนคล้ายๆสีสนิมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นสีสนิมนะคะสวยๆมัดย้อมนี่มัดย้อมเท่ๆมาหนึ่งตัวค่ะ ลูกค้าขาสีโทนมัดย้อม แล้วก็มีมัดย้อมนะ มัดย้อมสวยๆมาอีกหนึ่งตัวนะขอสียีนฟอกบ้างค่ะ คุณลูกค้าขาสียีนฟอก511ค่ะ อันนี้เป็นรีวาย5 911ค่ะแม่ โอ้โหมี501มาหนึ่งตัวนะเลิศเลยนะ ไปต่อค่ะ สีเข้มๆสีดำสีสวย อุ้ยสวยมากดูค่ะ ด้านหน้าด้านหลังสวยเลยอะพลิกให้ดูเลย คุณผู้ชายไซส์ S ค่ะ หรือว่าเป็นคุณผู้ชายไซส์ SS ค่ะ สามารถสวมใส่กับคุณผู้หญิงได้นะสำหรับรหัสนี้ค่ะแม่ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูด้วยนะคะตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกเลย แอลฝากดูไลฟ์สดช่วงบ่ายด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามีรีวิวอีกหนึ่งรอบนะคะโอ้โหได้อีกแล้วอะป้าสวย ความยาวของขาพอดีเลยนะ เข้ามาเป็นเนื้อคู่พี่มากเลย แล้วก็บางตัวก็จะมีป้ายห้อยแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ 7.99S ค่ะแม่ 7.99S นะคะ สีดำค่ะ สวยเลย เลิศมาก เป็นทรงขา เดฟแต่ว่าขาเดฟไม่จ๋าค่ะ
เขาบอกเล็ก
กระบอกเล็กเกือบเดฟแล้วนะน้ำนี่เกือบเดฟแล้วนะถ้าแสงจริงก็เดฟนะน้ำแต่มันก็เกือบกระบอกเล็กๆเนาะเล็กๆนะโอ้สวยค่ะเงาไหมคะในกล้อง
บอกเล็ก
ใหม่เนาะได้เนาะดูค่ะสวยเลยคุณลูกค้าไซส์น่าจะประมาณไซส์32นะคะสำหรับตัวนี้ สุดท้ายและท้ายสุดค่ะรีวาย572ค่ะรีวาย572ค่ะแม่เอาง่ายๆกระสอบนี้รีวายทุกตัว
สอง
สองอะไรคะ
สองว่องหมดแล้ว
อ๋อสองหมดแล้วรีวายทุกตัวค่ะคุณลูกค้าค่ะรีวายทุกตัวไม่มีแบรนด์อื่นปนแล้วก็กระสอบนี้ได้เป็นแบบมีแบบปนรีวาย501มาด้วย1ตัวนะคะโอ้ยรีวิวให้ดูทุกตัวกันไปเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะไลฟ์นี้ถือว่าจบเร็วเหมือนกันนะจวดจวดกันเลยนะอ่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามนะคะฝากไว้ด้วยช่วงบ่ายเรามีรีวิวกับราคานี้เป็นกางเกงรีวายคุณผู้หญิงงานรวมค่ะล็อต IT ค่ะราคา 7,500 บาทค่ะน้ำหนัก45กิโลจำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณการค่ะ 80-100 ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการค่ะแม่ๆขา75 บาทเท่านั้นสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้เป็นกางเกงยีนรีวายคุณผู้หญิงนะคะขอบคุณค่ะ